สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลงได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ลงสวยๆ ลงสวยๆดีกว่าค่ะ อุ้ยตาย แรงมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก มาแบบสวยๆ แต่งตัวบ้านๆค่ะ ไม่เยอะ สวัสดีแม่ต๋องค่ะ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะค่ะวี
ไม่เยอะเลยค่ะ
ไม่เยอะนะคะ
ค่ะไม่เยอะเลย
ค่ะ
เซเลบมากเลยค่ะ
อันนี้คือชุดเดินชายหาด
โอ้ยดูแว่นก็สวย
นะคะ
เท้าด้วยใช่ไหม
อะไรนะคะ
เท้าด้วย
อุ๊ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจมา รองเท้าก็ไม่มี <laughs> ปิดหัวนม <laughs> ตอนนี้วันนี้วันที่อะไรนะคะลูก
วันที่22ค่ะ
22 ตุลาคมนะคะ อันนี้เราก็มาที่ทะเลนะคะ ตอนแรกจะใส่ชุดว่ายน้ำแต่ว่าสงสารแถวนี้เดี๋ยวแบบ สู้ไม่ได้
คืออะไรอ่ะอาดิโอ
อ่ะวิดีโอ สวยๆค่ะ เพราะว่ามันจะได้ชัดๆนะ
มาปะกาย
เด็กๆน่ารักมาก ดูแต่ละคนน่ารักมาก สวยมาก ตัวเล็กลงเยอะมาก ถอดแว่นค่ะลูก ได้ นี่อันนี้ก็สวย พี่สาวแม่สวยสุด ไหนนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาแป๊บเดียว สวยบังหน้ากู ตาย สวยมาก โอเคค่ะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวนะยุ้ยแป๊บหนึ่ง นี่บรรยากาศนะคะ
ทำไมเขาได้
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแสงจะหมด Happy Trip จันทบุรีค่ะ